สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิคคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามวิลล่าปาร์ค ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านราดูแมเรียนเปเตรคู และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท เอ ไอ วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ แอท สี่สี่ศูนย์ จี เอ็น จี ซี เอ หรือสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ ห้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบสาม ประตูเสีย หก ประตู วันนี้แอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรีเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดอิปสวิชมา สอง ประตูต่อ สอง ในลีก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากจอห์นแม็กกิน บูบาก้ากามาร่าและไทโรนมิงเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างฟื้นฟูสภาพร่างกายยกเข่ง โดยมีโอลิวัตกินออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้มอร์แกนโรเจอร์รับจ็อบหน้าต่ำคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตร มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ ยี่สิบสาม ประตูเสีย สี่ ประตู วันนี้กุนซือแวงซองกอมปานีของบาเยิร์นมิวนิกหลังเพิ่งจะเปิดรังเจ้าเลเวอร์คูเซ่นไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจบอหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นเสียจากซาชาโบอีฮิโรกิซาโตะกับโยซิปสตานิซิชสามแนวรับที่แท็กทีมกันเดี้ยงยกแพ็คโดยมีโทมัส มูลเลอร์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่ายและใช้ไมเคิลโอลิเซ่ยามานมูเซล่ากับเซิร์ชนาปรีเป็นสามประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังตามระเบียบ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แอสตันวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นำทีม โดยเอมิเลียโน มาร์ติเนส เอสรีคอนซา ดิเอโก คาร์ลอส ปาอูโตเรส ลูก้าดีน เลออนเบลลี่ อามาดูโอนาน่า ยูริติเลมอง จาคอบรามซี่ มอร์แกนโรเจอร์ โอลี วัตกิน บาเยิร์นมิวนิกจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยมานูเอล นอยเออร์ ราฟาเอล เกเรโร ไดโย อุปาเมกาโน คิมมินแจ อันฟองโซ เดวี อเล็กซานดา พาฟโลวิช โยชัวคิมมิก ไมเคิล โอเลเซ่ ยามามูเซลา เซิร์ชนาปรี โทมัส มุลเลอร์ ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนและเกมนี้เป็นนัดแรกที่พบกัน วันนี้ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างน่าสนใจ และมีอะไรให้ติดตามเยอะมาก แต่ก่อนจะไปไกลกว่านี้ขอเทใจเชียร์อาคันตุกาบาเยิร์นบุกชนะไม่มีปัญหาแม้ฟอร์มการเล่นจากภาพรวมจะสูสีจะจัดแต่ถ้าดูที่เนื้องานกับรูปเกมแล้ว จะเห็นว่าทัพเสือใต้ มีความเฉียบคมในแดนบนมากกว่าแถมความสม่ำเสมอก็มาเต็มในทุกเกม ซึ่งล่าสุดที่เจ้าเลเวอร์คูเซ่นมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็เล่นได้ตามมาตรฐานและเซฟผลได้มาแบบไม่เสียจนเกินไปจริงอยู่ที่ระดับแอสตันวิลล่าในบ้านจะฟอร์มโหดดุดันเอาเรื่อง และมีสปีดเกมรุกที่เป็นจุดเด่นสำคัญแต่การที่พวกเขาเสียประตูบ่อยก็น่าจะเป็นหนึ่งในจุดอ่อนที่กุนซืออูไนเอเมรี่ต้องรีบแก้โอดยอด่วนหากวัดแท็กติกของตัวกุนซือแล้ว พวกเขาอาจจะเหนือกว่าแต่ศักยภาพของขุมกำลังยังตามหลังคู่แข่งอยู่พอสมควร เปอร์เซ็นต์ที่แอสตันวิลล่าจะชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นมิวนิกจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สาม แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ